ใครที่เทรด Blitz กับ Exnova นะฮะวันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการเทรด Blitz แบบ Passive Income นะฮะไม่ได้ยากเลยครับทำยังไงรู้ไหมสอนเมียเล่นฮะง่ายๆเลยครับเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน วันนี้ผมสอนแฟนพันธุ์แท้นะฮะศิษย์ผมเองนะฮะ ศิษย์ก้นกุฏิวันนี้เทรดเทคนิคอะไรครับ
Fractal ค่ะ
อะไรนะ
Fractal 5 ค่ะ
Fractal 5 ใช้แบบไหนอะ
นี่ใช้เป็นสินทรัพย์ Ethereum นะคะ แล้วก็ 6 หน้าจอค่ะ
โอเคเอาเล่นสัก2 win โชว์เพื่อนก็พอนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอตั้งอันดับแรกคือเราต้องตั้งค่าก่อน
โอ้โหตั้งนานไม่ตั้งยังไงนะ
ไม่ได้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 เรียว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 
เอาเรียวๆนะฮะ
ใช่เราต้องตั้งค่าตารางการเดินเงินให้พร้อมก่อนนะคะเพราะไม่งั้น
นี่
เดี๋ยวมันจะ error
อันนี้มาสุดท้ายเท่าไหร่
ไม้สุดท้าย 445จ้ะ
ฮะ
เอ้ยไม่ใช่ 4112
นี่นะ
แหม
หมูสนามจริงสิ่งสามพร้อมเปล่า
มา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 เลยก็มาดิครับ
Fractal นะ
Fractal อันนี้เขาบอกว่าสูงสุดราคาสูงสุดขึ้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ซัดลงมาเลยสิครับ
มา
รออะไรล่ะครับ รออะไรล่ะครับ มามาอ้าวเสียเสียเสีย อันนี้เขาลงเราต้องขึ้น
เอา
ไปเลย
อันนี้ไม้สองนะ นี่ผมบังคุณหรือเปล่าเนี่ย
ไม้สองอ่ะปิด
เสียแล้วเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ปิดเฮ้ยยังไงเนี่ยมันเป็นช่วง sideway เพื่อนๆ sideway อ้าวอ้าว อ้าวเราก็ไปดิ
ได้ไหม
โหเราซ้อมมาแล้วเมื่อคืนนี้ นี่เห็นไหม
เอาโหหนึ่งวิน
เห็นไหมเห็นไหมเราซ้อมมาแล้วเราซ้อมมาแล้ว
อีกรอบนึงอีกรอบนึง ไอที อันไหนมาไหม
อ่ะ
มาแล้วฮะสัญญาณมาครับ
สัญญาณมา
Fractal Fractal เอา
เรียบร้อยสิเรียบร้อยเป็นไงเราซ้อมมาแล้ว
ขอสรุปหน่อยเป็นไง
โหได้รัวๆคือไปไม่เกินไม้สามค่ะบอกเลย
โอเคโอเคพออย่าโม้มาก
เออ